คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Wicked ครับ หรือชื่อภาษาไทยก็ Wicked นั่นแหละ สวัสดีครับ พี่โอ นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ Major Cineplex แล้วก็ UIP Thailand ที่เอื้อเฟื้ออำนวยความสะดวกให้พี่โอทำคลิปแบบยาว long take 10 นาที ไม่ต้องมีการตัดต่อนะครับ เนื่องจากว่า UIP ก็ได้ชวนพี่โอไปชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนเรื่องนี้ หนังแฟนตาซีมิวสิคอลความยาว 2 ชั่วโมง 40 นาที ที่ Paragon Cineplex ฉายในระบบ 4DX และ IMAX Screen X ทุก Dolby ทุกระบบครับ แต่ว่าพี่โอได้ชมในระบบ 4DX ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ มากมาย ทั้งเวลาที่แม่มดเหาะนะ แล้วก็เวลาที่บินอยู่บนฟ้า เวลาที่มีน้ำกระจาย หรือว่าลมพัดเนี่ยจะรู้สึกไปตามไปอินไปกับภาพยนตร์ด้วย มีอารมณ์ร่วมนะครับ ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจได้พอสมควร ส่วนคนที่ดูในระบบ IMAX ก็ว่าภาพสวยคมชัดนะครับ เดี๋ยวพี่โอจะไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งในระบบ IMAX ก็ขอบคุณทั้ง UAP ทั้ง Major ไว้ณโอกาสนี้ และคลิปนี้พี่โอก็จะมาคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนี้แหละ Wicked ซึ่งไม่มีชื่อภาษาไทย เมื่อปี 1995 จะมีหนังเรื่อง The Wizard of Oz นะครับมาจากมหัศจรรย์พ่อมดแห่งเมืองออส ซึ่งพี่โอเพิ่งจะได้ชมเมื่อปีที่แล้วจากการเอากลับมาฉายของค่าย Warner Warner ฉลองครบรอบ100 ปีเขาเอา Casablanca Wizard of Oz แล้วก็ซูเปอร์แมนมาฉายปีที่แล้ว น่าจะเป็นปีที่แล้วนะถ้าพี่โอจำไม่ผิดนะครับ ที่จริงเขาให้โปสเตอร์ไว้ด้วย แต่ว่าพี่โอไปเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้หาไม่เจอไม่งั้นก็เอาโปสเตอร์ Wizard of Oz มาโชว์แล้ว ในโปสเตอร์เนี่ยนำแสดงโดยจูดี้การแลนด์เป็นโดโรธีแล้วก็จะมีตัวละคร 3 ตัวสำคัญคือมีสแกโครมีทินแมนดีบุกนะครับมนุษย์ดีบุก แล้วก็มีสิงโต หุ่นไลกาสแกโคร3ตัวเนี้ยจะ ร่วมเดินทางกับโดโรธีที่ถูกพายุพัดมาตกยังดินแดนของออสพ่อมดออส และ 4 ตัวละครนี้เป็น 4 ตัวละครคลาสสิกที่พี่โอชอบมาก พี่โอก็ตั้งตารอว่าในหนังเรื่องนี้จะมีไหม ปรากฏว่า ไม่อยากจะ spoil พี่โอดูแล้วมีความสุขมากครับ แต่ เขา 4 คนเนี่ยจะเป็น Easter egg หรือเป็นอะไรอยู่ตรงไหน คุณผู้ชมต้องไปชมในโรงภาพยนตร์เอาเอง แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าจำตัวละครจำเหตุการณ์ของภาพยนตร์เรื่องนั้นได้เนี่ย มันเป็นการเดินทางของคน 4 คน เพราะฉะนั้น ก็ให้สังเกตในระหว่างทางไว้ก็แล้วกันนะครับ นี่แต่ในนี้ไม่มีบอก ในนี้จะมีบอกต้นกำเนิดของถนนสีเขียว เอ้ย ถนนสีเหลืองไปยังปราสาทของออสด้วย แล้วก็ทางต้นไม้ดอกทิวลิปเนี่ยผู้กำกับจอห์นเอ็มชูบอกว่า ไม่อยากจะใช้ CG ก็ใช้วิธีการปลูกต้นไม้จริง ดอกทิวลิปทั้งหมด 9 ล้านต้น นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆ ส่วน ตัว นางเอกอาริอาน่ากรานเด้สำหรับพี่โอนางเอกสำหรับพี่โอนะครับนางเอกสำหรับ คนทั่วไปก็ซินเทียเอริโวเนี่ยเขาสองคนนี้เขาบอกว่าในเวลาที่มาออดิชั่นนะมาทดสอบการแสดงผู้กำกับบอกว่าสองคนนี้แสดงได้ดีมากถึงขนาดที่ผู้กำกับและทีมงานน้ำตาไหลเลยทีเดียวครับก่อนหน้านี้ก็จะมีคนมา cast มีคนที่มีรายชื่อว่าจะได้เป็น อาริอาน่าเนี่ยได้ กาลินดาครับกาลินดามันมีที่มาของชื่อด้วยว่าทำไมชื่อกาลินดาถึงเปลี่ยนมาเป็นกลินดาที่จริงกลินดานี้มีชื่อใน ภาพยนตร์เรื่อง Wizard of Oz มาแล้วนะครับโดยเป็นนางฟ้าใจดีที่อยู่ทางทิศใต้ส่วนแม่มดใจร้ายเนี่ยในเรื่องนั้นไม่มีชื่อแต่เรื่องนี้ให้ชื่อว่าเอลฟาบาซึ่งก็มาจากละครเวทีละครบรอดเวย์ซึ่งปีนี้ก็ฉลองครบรอบ 20 ปีของละครเวทีเรื่องนี้พอดีนะครับก็เอลฟาบาเป็นตัวละครใหม่ไม่ได้อยู่ในวรรณกรรมเก่าของ เอลแฟรงค์บวมเนี่ยชื่อเอลแฟรงค์บวมเนี่ยจะย่อได้เป็น LFB ก็เป็นที่มาของชื่อเอลฟาบานี้นะครับ ตัวละครของกลินดาเดิมทีมีข่าวว่าแอมแมนดาไซฟริสที่เป็นนางเอกละครเวทีแล้วก็นางเอก หนัง musical หลายเรื่องก็สนใจที่จะมาร่วมแสดงเคยมาทดสอบบทแล้วแต่ว่าน่าจะสุดท้ายก็มาตกอยู่กับอาริอาน่ากรันเดแล้วก็ตัวละครของเอลซ่านะครับคนที่พากย์เสียงเอลซ่าก็เป็นนักแสดงละครเวทีที่แสดงเรื่องนี้ด้วยก็อยากจะมาแสดงเรื่องนี้แต่ว่าเธอบอกว่าเธอสูงวัยไปแล้วก็มารับบทเล็กๆเป็นบทแม่ด้วยนะครับก็นอกจาก2คนนี้ก็มีดาราที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีอย่างมิเชลโยเนี่ยเป็นแม่มด ซึ่งจะดีจะร้ายอันนี้พี่โอจะไม่ spoil แล้วเดี๋ยวจะหลุด spoil ไปมากกว่านี้อยากจะให้ไปดูเองจริงๆนะครับ มิเชลโยก็เคยร่วมงานกับจอห์นเอ็มชูมาแล้วในเรื่อง Crazy Rich Asian ปี 2018 ซึ่งพี่โอไม่ได้ดู <laughs> ก็เลยนึกช้าไปนิดนึง จอห์นเอ็มชูเนี่ยเขาทำเรื่องนั้นสร้างผลงานได้คะแนนสูงในระดับสูงแล้วก็ทำรายได้สูงด้วยนะครับในระดับ 6 กว่าๆ 6 ขึ้นไป 6 7 ขึ้นไปเนี่ยพอมาเรื่องนี้ปรากฏว่ามันเหนือชั้นขึ้นไปอีกเรื่องนี้คะแนนใน IMDb ได้สูงถึง 7 กว่าๆทั้งฝั่งนักวิจารณ์และฝั่งประชาชนส่วนในเว็บมะเขือนั้นสูงกว่า 90% ทั้งนักวิจารณ์และประชาชนนักวิจารณ์ให้ 92% ความชอบส่วนประชาชนชอบถึง 99% ส่วนพี่โอนี้ชอบเท่าไหร่ไม่บอกแต่ว่าชอบถึงขนาดที่ ดูหนังแล้ว ต้องสะสมถังข้าวโพดครับ ถังข้าวโพดที่จริงแล้ว ทางตอนที่ดูพารากอนนะอยู่ชั้นบนชั้น 6 เนี่ยเขาเหลือแต่ถังเขียวถังชมพูหมดก็รู้เลยว่าใครขายดีกว่ากันเราไม่ยอมนะครับเราเรียกร้องให้เอาถังชมพูเขาต้องเดินลงไปเอาจากชั้น 5 ขึ้นมาให้ก็สุดท้าย พี่โอก็กลายเป็นคนชอบสีชมพูไปแล้วนะครับตอนไปดูหนังเนี้ยก็ใส่เสื้อสีเขียวเพราะว่าเป็นคนชอบสีเขียวแต่พี่โอก็โดนอาริอาน่ากรันเดตกด้วยการแสดงที่น่ารักมากๆเธอเคยเล่นหนัง Netflix เรื่อง Don't Look Up ที่เธอ ด่าทอต่อว่า Leonardo DiCaprio เรื่องนั้นพี่โอดูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ในฐานะนักร้องเนี่ยพี่โอชอบอยู่แล้วแล้วพอมาเรื่องนี้นะจะเวลาสะบัดผมเวลาทำท่ายั่วยวนเวลาเดินเวลายิ้มเวลา แสดงอาการใดๆเนี่ยน่ารักไปหมดครับมันพลอยทำให้ซินเทียหรือเอลฟาบาเนี่ยน่ารักไปด้วยคุณผู้ชมไปชมเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าหนังเรื่องนี้มีเสน่ห์ดึงดูดที่ดารานำ คนนี้กับคนนี้จริงๆนะครับนอกเหนือจากนี้บางคนอาจจะชอบไปถึงโจนาธานไบเล่ในบทฟิเอโรซึ่งเขาก็เป็นตัวละครที่ต้องร้องเพลงด้วยสำหรับตัวเวอร์ชันภาคไทยอันนี้จะเป็นเชอแตม ชนในนะครับนี่เป็นนกพริมาภาแล้วก็ชินชินวุฒิรับบทเจ้าชายฟิเอโร ก็สามคนที่เป็นคนไทยรับบทภาคไทยเนี่ยพี่โอรู้แค่นี้แต่ว่าในหนังเนี่ยนอกจากจะมีมิเชลโยยังจะมีเจฟโกบลูมในบทพ่อมดออสด้วยแล้วเมื่ออันนี้ไม่รู้เป็น spoil หรือเปล่าแต่พี่โอเพิ่งจะรู้ว่า หนังเรื่องนี้เป็น part 1เป็นภาคแรกแต่คุณผู้ชมส่วนใหญ่รู้แล้วพอมาหาข้อมูลแล้วเขาบอกว่าเขาประกาศตั้งแต่ปี 2022 และตอนที่แถลงว่าจะสร้างเรื่องนี้ว่าหนังจะแบ่งเป็น2ครึ่งนะครับก็แต่ตัวพี่โอดีนะดีที่เพิ่งมารู้ในโรงพอเพิ่งมารู้ในโรงแล้วมันตื่นเต้นมันเซอร์ไพรส์ไงแล้วพอตอนจบปุ๊บแล้วก็อ้าว มันเหมือนการพักครึ่งของละครเวทีจริงๆครับแต่ว่าเป็นการพักครึ่งที่ยาวนานมาก เพราะปกติเราดูหนังอินเดียหนังอินเดียร้องเต้น musical เนี้ยมันก็จะมีช่วงพัก intermission interval เนี่ยแล้ว10 นาทีเราก็กลับมาดูใหม่ แต่เรื่องนี้มันเหมือนพักที่จริงน่าจะเขียน intermission หรือ interval ตอนท้ายเรื่องไปเลย <laughs> จะให้รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่เราต้องพักแล้วต้องกลับมาดูใหม่จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องเสียเงิน2รอบนะแต่เรื่องนี้เขาแบ่งเป็น2ครึ่งเราต้องเสียเงิน2รอบคือแบ่งเป็นหนัง2เรื่อง จะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนไม่รู้แต่ว่าคะแนนสูงลิบลิ่วมากๆขนาดนี้คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะชมแล้วอีกอย่างหนึ่งหนังมีเสน่ห์ดึงดูดที่ตัวดารามีเสน่ห์ดึงดูดที่ความเป็นมิวสิคอลละครเวที มีทั้งตัวละครทุกตัวร้องเพลงเพราะหมดไม่ใช่แค่3ตัวนำนะครับก็พี่โอ ให้คะแนนเรื่องนี้ เรียกว่าหักคะแนนไม่ลงดีกว่า ถ้าหักคะแนนไม่ลงพี่โอก็ต้องให้เรื่องนี้ 10 เต็มครับ ก็เป็นคะแนนที่จะเอาไปเพิ่มใน IMDb ในเว็บมะเขือ ให้แข็งแกร่งไปมากกว่านี้ ไม่รู้ว่าจะเปิดตัวได้สูงมากน้อยขนาดไหน แต่เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็น่าจะ 300 ล้านนะครับ อันนี้เดานะครับ ก็เพื่อที่ภาค 2 จะได้ ยิ่งใหญ่แล้วก็ ประสบความสำเร็จทำลายสถิติภาคแรกได้อีก ภาคแรกนี้อย่างน้อยเราจะรู้สึก อย่างนึงก็คือมันค้างคากำลังแบบเข้าด้ายเข้าเข็มกำลังพีคกำลังสนุกเลย ก็ตัดจบซะแล้ว พี่โอไม่ค่อยจะอยากเล่าเรื่องก็เรื่องมันมีเหตุวุ่นวายในมหาวิทยาลัย ชีสนะครับ ซึ่งสองคนนี้เรียนอยู่ แล้วก็ มี ทาง พ่อมดออสก็ส่งสารส่งจดหมายเชิญสองคนนี้ก็เลยมาผจญภัยที่เมืองออส อันนี้เราจะเห็นในตัวอย่าง แล้ว ก็เผชิญหน้ากัน ก็มีการพูดว่าพ่อมดออสเนี่ยไม่มีฤทธิ์เดชแล้วพ่อมดบอกก็ฉันต้องการเธอแล้วก็เกิดการทะเลาะกันแล้ว สุดท้ายเราก็จะเห็นซินเตียในบทเอลฟาบาเนี่ยพุ่งหน้าต่างออกไปแล้วก็มีเพลงร้องเพราะๆนั่นแหละ ในตัวอย่างของหนังมัน spoil หนังหมดแล้วหนังจบตรงนั้นเลยครับ ว่าอะไรจบอย่างนี้ จบแบบ โอ้โหกำลังสนุกอะเรื่องมันก็ใสๆมาตลอดนะครับมีบทนักเรียนบทครูบทตลกบทร้องเพลงบทซาบซึ้งมีตัวละครที่เป็นสัตว์ถูกจับขึ้นมาอันนี้เริ่มพอตัวละครที่เป็นอาจารย์สัตว์อันนี้เราเห็นในตัวอย่างแล้วเรื่องหลังจากนั้นน่ะเรื่องก็จะเพิ่มความแอคชั่นผจญภัยขึ้นมาเรื่อยๆจากที่ตอนแรกๆก็เป็นตลกโรแมนติกธรรมดาหนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มก็จะมีรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้แล้วก็มี ญาติอีกคนมีตัวละครแวดล้อม แล้วพอมันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงดินแดนมหัศจรรย์เนี่ยหนังเริ่มคึกคักเริ่ม แอคชั่นระทึกขวัญเริ่ม มีฉากที่มันตื่นเต้นเร้าใจแล้วในเวลาอีกไม่นานเราก็ดูนาฬิกานะที่จริงในรอบสื่อมวลชนเขาฝากโทรศัพท์นะครับแต่ว่ามีนาฬิกาดู ว่าเอ๊ะทำไมหนังกว่าจะเข้าเมืองออสเนี่ย2 ชั่วโมงแล้วยังไม่เจอพ่อมดเลยโดยประมาณนะครับ แล้วพอเจอปุ๊บอ้าวหมดเวลาของหนังซะแล้ว ต้องติดตามกันต่อไปครับก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์รีบดูนะครับดูในระบบพิเศษก็ได้คาดว่าหนังเรื่องนี้จะอยู่ในระบบพิเศษประมาณ2สัปดาห์เพราะว่าสัปดาห์หน้าไม่มีหนังใหญ่เรื่องอะไรมาแทนที่นะครับก่อนที่จะเจอโมอาน่าในต้นเดือนหน้าต้นเดือนธันวาก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับคลิปนี้พี่โอ แทบจะไม่ได้สปอยอะไรเลยใช่ไหมก็ไปชมเพื่อความสุขนะครับสำหรับพี่โอน่าจะได้ดูอีก2รอบแน่ๆอย่างน้อยก็ต้อง IMAX รอบหนึ่งแล้วก็รอบปกติอีกรอบหนึ่งพบกันคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ กินข้าวโพดกันนะครับ <laughs> ต้องห่อไว้เดี๋ยวมันเหี่ยว